น้องฝ้ายครับ น้องฝ้าย น้องฝ้าย
ค่ะพี่ มีอะไรคะพี่เบน
ก็บทตรงนี้น้องฝ้ายต้องตอบพี่อะครับ เป็นไรไม่สบายเปล่า
เปล่าค่ะ
อุ้ย
ไปแค่เข้าไม่ถึงบท พอดีเนื้อหามันต้องทำความเข้าใจอะค่ะพี่เบน
ทำไมเหม่อๆจังเลยครับ พี่เรียกตั้งหลายรอบ
ขอโทษค่ะ
เป็นไงกันบ้างคะ
อ้าวซอน
ให้พี่ช่วยไหม
ดีเลยซอนช่วยหน่อยเถอะไม่รู้เขินที่ความหล่ออะไรพี่นักหนาวันนี้ซ้อมไปเหม่อมากไม่กล้าสบตาพี่เลยอะใช่ไหมเขินใช่ไหม ช่วยหน่อยเถอะ
ใครความมั่น
โอเคมา เดี๋ยวเอางี้ ฝ้ายวางบทก่อนนะ ฝ้ายลองจินตนาการว่าพี่เป็นคนรักของฝ้ายนะ แบบนี้ ให้มันสื่อออกมาที่สายตา ค่อยๆใจเย็นๆ เอาละ ครั้งนี้ฝ้ายลองทำกับพี่ดูบ้าง แบบนี้ฝ้าย เห็นไหมว่าฝ้ายทำได้อ่ะ ฝ้ายเหนื่อยหรือเปล่า พักก่อนได้นะ เดี๋ยวค่อยมาซ้อมกันต่อ
ค่ะพี่ซอน
เดี๋ยวยังไง ฝากพี่เบนดูฝ้ายด้วยนะคะ
ได้เลยครับ สบายมาก น้องซอนตามสบายเลยนะ
อย่าไปเก่ง <laughs> โอเคค่ะยังไงฝากทีนะคะ
ได้ครับ เขาเขินความหล่อพี่แหละ เป็นปกติครับ
Enjoy ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ดีขึ้นนะคะ ใช่ดีขึ้นเยอะเลย
ฝ้าย
อ๋อโอเค
ฝ้าย
เฮ้ยจริงปะเนี่ย เออ ดี
โอเคหรือเปล่า
น้องฝ้ายจ๋า น้องฝ้ายจ๋า น้องฝ้ายจ๋า
ค่ะขอโทษค่ะพี่
ค่ะพี่แค่จะมาถามว่าน้องฝ้ายอาจจะเปลี่ยนชุดเลยไหมคะหรือว่าเอาไว้ก่อน
อ๋อไว้ก่อนก็ได้ค่ะพี่
โอเคถ้ายังไงพร้อมแล้วบอกพี่นะ
ได้ค่ะ
จ้ะ
งั้นเดี๋ยวเรามาลองแอปอันนี้กันดูก่อนแล้วกันนะครับ
อ่ะไหนซอนลอง test ให้ดูหน่อยสิ
โห สวัสดีค่ะ อืม สวยนะเนี่ย อุ้ย โอเค โห สมัยนี้นี่ทำได้ขนาดนี้เลยเหรอคะ
ใช่ครับ จะบอกว่าอันนี้นี่ยังแบบเบาๆนะฮะ คือเอามาแปลงปุ๊บเป็นหน้าเราทำแบบขยับปากอะไรเงี้ยนะฮะ จริงๆเดี๋ยวนี้เนี่ยมันมี advance ไปมากกว่านั้นอีกนะฮะ ก็คือว่า สามารถไปเลือกรูปจากในเน็ตมาเลย แล้วก็เขียนบทให้พูดเลย แล้ว AI มันก็ออกมาเป็นหน้าคนนั้นแล้วก็พูดแทนเลย นี่มันยิ่ง advance นะฮะ นี่คือการใช้เทคโนโลยีแบบ AI มา เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ อย่าเชื่อในสิ่งที่คุณเห็นทุกอย่าง ก็กลับไปที่ว่าต้องมีสติมากๆครับ
แล้วอย่างนี้คือในการสังเกตหรืออะไรพวกนี้มันจะมีทริคหรือการป้องกันอะไรไหมฮะหรือว่า มันมีอะไรเป็นข้อสังเกตไหมถ้ามีคำแนะนำ
คือจริงๆเนี่ยไอ้เจ้า AI เนี่ยเดี๋ยวนี้มันก็เก่งขึ้นเรื่อยๆนะฮะคือเมื่อก่อนเนี่ยช่วงรุ่นแรกๆเนี่ยมันอาจจะยังแบบปากไม่ตรงบ้างอะไรไม่ตรงมีแบบภาพแตกๆอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันก็เก่งขึ้นเรื่อยๆแล้วมันก็เนียนมากขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้โหการที่จะสังเกตเนี่ยค่อนข้างยากต้องใช้สติแล้วก็สอบถามนะพิจารณากันแบบดีๆนะครับแต่ถ้าเกิดบอกว่าเป็นแบบ AI ที่มันเขียนสคริปต์แล้วให้เขียนพวกนี้มันอาจจะโต้ตอบแบบ real time ไม่ได้
อ๋อโอเค
อันนี้นะเป็นแบบหนึ่งใช่เพราะว่าบางทีเราถามคำถามอะไรไปแบบเฉพาะเจาะจงไปแบบเนี้ยเขาอาจจะแบบ
อันนี้น่าสนใจครับผม
ไม่ได้ตอบแบบตรงคำถามนะคือกรุณาถามให้ตรงคำตอบด้วยอะไร
โอเคครับผม
ประมาณนั้น
อย่างนี้ซอนเดี๋ยวเรามาทำการบ้านแล้วใส่ข้อมูลนี้เข้าไปจริงๆจุดที่อาจารย์บอกเมื่อกี้น่าสนใจเดี๋ยวเอาแอปนี้ลงในละครเรื่องนี้ด้วย
นี่เจ๊น้องฝ้ายอ่ะเขาจะไหวไหมเหม่อตลอดเลยอ่ะ
ใช่ฉันเลยเป็นห่วงจริงเลยแก
อืมนี่ก็ได้ยินนะแว่วมาว่ามีปัญหาเรื่องหัวใจ
ใช่แต่ว่าจะกับใครล่ะ
อุ้ย
ไม่ใช่ผมแน่นอนครับ
พี่เบนได้ยินอะไรบ้างคะเนี่ย
ก็ทั้งหมดแหละครับ
ว่าแต่พี่ไม่ได้ไปหักอกน้องเขาแน่นะ
ไม่ใช่ผมหรอกครับ ผมตรงสเปคน้องเขาแค่ข้อเดียวคือผมสั้น ข้ออื่นไม่ตรงเลยครับ
พี่เบ
พี่เบน
น ไม่เป็นไรพี่อย่าเพิ่งท้อนะคะ แล้วข้ออื่นมีอะไรบ้างคะ
สูง คม นิสัยดี
คนนิสัยดี อืม ไม่รู้จะช่วยพี่ยังไงเลยค่ะ พี่เบนคะพี่เบนคะ ไอ้แก้วเนี้ยมันของเมื่อวานค่ะ
พี่ไปก่อนดีกว่า
ค่ะ
โอ๊ย จำบทไม่ได้เลยอะ
เออ ฝ้ายเป็นไรอ่ะ
เอ้าพี่ซอน มาตั้งแต่เมื่อไหร่อะคะ
เออ นั่งอยู่สักพักแล้วค่ะแต่พี่ทักเราแล้วเราไม่สนใจเลยอ่ะ เออ เอ คิดถึงใครอยู่หรือเปล่าจ๊ะ บอกพี่ได้นะ
พี่ซอน
<laughs> พี่ล้อเล่น มีอะไรก็โทรมาปรึกษาพี่ได้
จริงเหรอคะพี่ซอน
จริงสิ มันใกล้จะถึงวันจริงแล้วพี่อยากให้งานมันออกมาดีน่ะ
ค่ะ
ใครมีไอเดียอะไรมั่งนอกจาก SMS หลอกลวง romance scam แก๊ง call center spamware พี่ก็ไม่รู้จะปรับบทยังไง
ซอนว่านะคะจากข้อมูลที่อาจารย์ฝนให้มาพระเอกคุณรุตอะ ดูภายนอกอาจจะดูติดแก้วแต่ แบบเขาดูไม่รู้เรื่องรู้ราวแต่ความจริงอะเขารู้ทันมิจฉาชีพทุกอย่างเลยนะคะแล้วก็คอยดูแลแก้วอยู่แบบห่างๆ
สวัสดีครับ ผมแก๊งคอลเซ็นเตอร์ครับ ผมมาอย่างเป็นมิตรนะครับ จะมาหลอกลวงครับผม <laughs>
<laughs> ใช่ครับโอนมาบัญชีได้เลยสัก20,000ครับผม ได้ครับ เร็วๆนะครับ รออยู่นะครับ จะกลับอุดรครับ <laughs>
เห็นภาพเฮ้ยไอเดียดีพี่ซื้อ อันนี้พี่ชอบนะ เออแล้ว ฝ้ายอ่ะเป็นไงบ้างตอนนี้
เออ น้องดูไม่ค่อยมีสติเลยค่ะไม่ค่อยอินกับบทเท่าไหร่เลยแต่ว่าเดี๋ยวยังไงซอนจะลองไปจูนกับน้องดูอีกทีค่ะ
โอเคค่ะพี่ฝากเราด้วย พวกเราด้วยช่วยพี่สอนเขาทำงานหน่อย
โอเคครับ
อืม
ทำไมดูไม่ค่อยมั่นใจเลยช่วยพี่สอนเขาทำงานหน่อย
ได้ค่ะ
โอเคครับ โอเค
ค่ะพี่ซอน
เออฝ้ายนอนหรือยังอ่ะ
ยังค่ะยังไม่นอน
อ๋อ พอดีว่าพี่จะถามเรื่องงานหน่อยนะ
ค่ะ
เออเป็นไงบ้างอ่ะ ก็ตามนี้แหละค่ะ
นี่ค่ะชีสเค้กของพี่
อารมณ์อ่ะมันจะต้องดูสายตาอบอุ่นแล้วก็ซึ้งใจมากกว่านี้
ผมว่าไม่ใช่ละ ฝ้ายใจเย็นๆก่อนครับ โฟกัสงานก่อน มีสติหน่อยสิ
มันซีนนี้มันซีนร้องไห้ไงพี่เมย์
ก็เพราะแบบนี้พี่ ผมเลยเป็นห่วงเขา
แหน่แหน่แน่ ชอบเขาละสิ